เพราะทุกชีวิตที่ก้าวผิดคิดพลาดยังคงต้องการโอกาสเสมอ โอกาสในการแก้ไขปรับปรุงตัวให้เป็นคนดี โอกาสในการส่งเสริมให้กลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติสุข ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเท่าเทียม การจัดตั้งศูนย์คุมประพฤติภาคประชาชน โดยกรมคุมประพฤติ เพื่อใช้นโยบายการนำงานคุมประพฤติสู่ชุมชน และกำหนดให้ศูนย์คุมประพฤติภาคประชาชน เป็นศูนย์กลางในการสนับสนุนภารกิจการคุมความประพฤติในพื้นที่ ขณะเดียวกันก็เปิดโอกาสให้ผู้ที่อยู่ในความดูแลของกรมคุมประพฤติ ได้เข้าถึงบริการภาครัฐ และดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างปกติสุข หนุนนำภาคประชาชน ชุมชน และภาคีเครือข่ายภายในชุมชนได้ร่วมมือพัฒนาชุมชนของตน และคืนคนดีสู่สังคมได้อย่างยั่งยืน
ศูนย์คุมประพฤติภาคประชาชนเนี่ยชื่อเนี่ยจะบอกชัดเจนละ นะครับว่าศูนย์เนี้ยจะทำบทบาทภารกิจที่เกี่ยวข้องกับงานคุมประพฤติ แต่เราจะบอกว่าภาคประชาชนเนี่ยก็คือทำโดยภาคประชาชน งั้นสิ่งที่เรากำลังพูดถึงอยู่เนี่ยเราต้องการพยายามที่จะกระจายงานของคุมประพฤติเนี่ยให้กับภาคประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมอย่างแท้จริง ซึ่งตรงนี้มันจะมีส่วนดีก็คือทำให้ผู้ถูกคุมความประพฤติเนี่ยได้รับการดูแลและเอาใจใส่โดยภาคประชาชนที่เขาอยู่ในพื้นที่ จะเป็นการลดความเหลื่อมล้ำแล้วเราก็เป็นการกระจายความยุติธรรมลงไปสู่พื้นที่ โดยให้ภาคประชาชนเนี่ยเข้ามามีบทบาทอย่างแท้จริง เป้าหมายเนี่ยเราอยากจะให้มีทุกอำเภอ ตอนนี้เรามีอำเภออยู่ประมาณ 800 กว่าอำเภอ แต่วันนี้เราตั้งไปแล้ว 174 แห่ง ซึ่งใน 174 แห่งเนี่ยก็ยังไม่ใช่ว่าจะเดินได้ 100% ตามแนวคิดที่เราคุยกัน แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีหลายแห่งนะครับ ก็เป็นภาพสะท้อนที่ไปทางบวก ชาวบ้านก็บอกว่ามันได้ดูแลลูกหลานเขานะครับสำหรับโครงการอาหารจานเดี่ยวหรือสตรีทฟู้ดเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราพยายามที่จะ ให้โอกาสกับผู้ถูกคุมความประพฤตินะฮะให้เขาได้มีอาชีพ ก็เช่นเดียวกับศูนย์คุมประพฤติภาคประชาชนที่เราพยายามจะสร้างกระบวนการที่จะให้ลดความเหลื่อมล้ำและให้บริการเนี่ยเข้าไปสู่เขา ในส่วนของอาหารจานเดี่ยวนี่ก็เป็นโครงการที่ผมคิดว่าได้เสียงตอบรับดีมากเลย ผมอยากให้โครงการอาหารจานเดี่ยวเนี่ยทำเป็นสัญลักษณ์ นะของกรมคุมประพฤติพัฒนาไปทุกปีทุกปี ซึ่งในอนาคต เราก็น่าจะมีประเภทอาหารมากขึ้น แล้วก็ในอนาคต ในการเชื่อมโยงเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ ผู้ถูกคุมความประพฤติเนี่ยได้ดำเนินการเนี่ยก็อาจจะขึ้นเว็บเดียวกันสับสาขาว่าอันนี้เป็นเรื่องอาหาร อันนี้อาจจะเป็นเรื่องผลผลิต อันนี้เป็นเรื่องของหัตถกรรม สามารถบูรณาการทำให้ผู้ถูกคุมเนี่ยเขามีทางเลือก
ความสำเร็จในการดำเนินงานของกรมคุมประพฤติ อันเกิดจากความร่วมมือของครอบครัว ชุมชน และภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและเอกชน สร้างความเชื่อมั่น และส่งต่อโอกาส ให้ผู้ที่เคยกระทำความผิด สามารถกลับคืนเป็นพลเมืองดีของสังคมได้ โดยไม่หวนกลับไปกระทำซ้ำอีก